สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับน้องพิงค์เหมือนเดิมเลย วันนี้น้องพิงค์มาทาน อาหารทานข้าวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็มาทานข้างนอกนะคะ อยากรู้ไหมว่าอยู่แถวไหน อยู่ลาดพร้าว101นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมาทานที่ ชื่อร้านสอเสริมมิตรนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองหยก 25 บาทนะคะ แถวนี้บรรยากาศร้านดีมากและร้านอาหารร้านนี้นะคะ น้องพิงค์ confirm เรื่องความอร่อยเลยนะคะ นี่ มีคนมาทานเยอะเลย นะคะ หนูมาตั้งแต่แบบเปิดแรกๆอะเอาจริงๆแล้วก็มาทานถึงทุกวันนี้นะคะ ราคากลางๆนะคะ แต่ว่ารับรองความอร่อยนะคะ เชฟด้วยนะคะ มีเมนูให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ เหมือนอาหารตามสั่งเลยนะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะ เป็นอาหารชุดอะไรก็แล้วแต่มีน้ำมีขนมหวานนะคะตรงนี้ ก็แวะมาได้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมแวะมาทานนะคะทุกคน โอ้โห มาแล้วค่ะทุกคนได้แล้ว วันนี้น้องพิงทานนี่เลย แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ ทุกคนน่าทานมากดูเด็ก แล้วก็เป็นไข่เจียว แล้วก็มีน้ำซุปให้เราด้วยนะคะ เซตนี้ก็ประมาณ100นิดๆนะคะ100กว่าบาทนะคะ แต่บอกเลยความอร่อยอ่ะ เกินราคา เพราะว่าน้องพิงมาทานหลายรอบแล้วนะคะ ทุกคนแวะมาได้นะคะร้านอาหารสอเสริมมิตรนะคะ อยู่ลาดพร้าวนะคะ ตรงข้ามกับก๋วยเตี๋ยวเรือทองหยก 25 บาทนะคะ ตรงนี้ ลองมาดูได้ โอเค ไปแล้วนะ กินข้าวก่อน หิวแล้วเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย ทานให้ดูก่อนสักคำ <laughs> สักคำ นี่แกงส้มแล้วกัน
อะไรอะฮะ
แกงส้ม แกงส้มนี่เข้มข้นมากทุกคน แค่ซุปมันก็ใช้ได้แล้วอะไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไหนกินน้ำก่อนทีนึง
มาทุกคน มากินข้าว กลางวันกันนะคะ อร่อยมาก แกงส้มกุ้ง ชะอมด้วยนะคะทุกคนดูกุ้งตัวโตเลย น่ากินไหม น่ากินมาก อร่อยด้วย ข้าวกลางวันนะคะ ดูชะอม ไม่ให้กินหรอก คนเดียว แกงกว่า แซ่บหลาย น้ำซุปร้อนๆเลย อร่อยมากเลยทุกคน หิวแล้วสิ ไปกินข้าวกันด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย